กินต้มอึ่งไข่นำกันจ้ะ แซ่บๆเลย มีแต่อึ่งแม่ไข่แซ่บๆเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาต้มอึ่งจ้ะ อันนี้ตั้งไฟไว้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวแพรวสิพาเพื่อนๆไปเก็บเอาหัวจังไคก่อนเนาะ เอามาใส่ต้มอึ่งจ้ะ เดี๋ยวไปตามดูกันเลยจ้า
จ้ะ อันนี้เนาะ เป็นผักสวนครัวบ้านเฮา ยายนำปลูกไว้เองจ้ะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเอาหัวจังไคจ้ะ เอาไปใส่ต้มอึ่งเฮาเนาะ อันนี้พริกยายนำปลูกกำลังงามๆเลย ถึงต้นหัวจังไคแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาหัวจังไคก่อนเนาะ นี่เนาะจ้ะ หัวจังไคก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปใส่ต้มอึ่งเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศเนาะ หลังบ้านเฮานะ นี่เนาะ หัวจังไคเฮาจ้ะ อันนี้น้ำก็เริ่มสิเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาหัวจังไคลงไปก่อนจ้ะ นี่ใส่ข่าลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นการดับกลิ่นคาวเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแล้วเราค่อยใส่เครื่องอื่นๆตามมาเนาะ หลังจากนั้นก็เอาอึ่งมาลงต้มแบบนี้เนาะจ้ะ เนี่ย ในหม้อนะคะ ยายนำกำลังสิเอาเกลือกับอันนั้นมาปรุงใส่จ้ะ
ใส่แล้วก็มะขามเปียก
โอ้ ส่วนประกอบอ่ะ ยายนำสิเอาใส่ เอาเกลือจ้ะ
เกลือใส่ มะขามเปียกลง
แล้วก็มะขามเปียกลง มะขามเปียกมันซอยให้มันส้มบ่ยายนำ
โอ้ยโสมให้มันแซ่บ
บ่ได้เอาใบมะขามอ่อนบ่ซะ
บ่แล้วมะขามเปียกใส่แล้วก็ยะ
โอ้ คือบ่ต้มใส่ใบมะขามอ่อนมัน
ใบมะขาม
ไปเก็บใบมะขามอ่อนมา นี่นะจ้ะ ใบมะขามอ่อนเนาะ นี่ มาเด็ดเอาสดๆเลยจ้ะ อยู่หลังเฮือนเฮาเอง อันนี้เป็นยอดมะขามอ่อน กำลังงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปใส่ต้มอึ่ง เมื่อกี้ยายนำเอามะขามเปียกไปใส่ แต่ว่ายามันบ่ส้มพอ เอาใบมะขามอ่อนไปใส่อีกจักหน้อยจ้ะ นี่เนาะ แล้วก็เอาใบมะขามอ่อนลงไป แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่บ่ยายนำ จ้ะ ยายนำสิเอาใบมะกรูดมาใส่ให้มันหอมเนาะ โอ้ เป็นตาหอมขนาดยายนำ เอาใบมะกรูดใส่แล้วหอมหอมจ้ะ เนาะ ต้มอึ่งเฮานี่ มีแต่อึ่งแม่ไข่จ้ะ มื้อนี้มีแต่อึ่งแม่ไข่เป็นตาแซ่บจ้ะ อันนี้ยายนำก็ปรุงผงชูรสแล้วก็ปลาแดกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ท่าให้มันสุกจักหน่อยจ้ะ ต้มให้มันสุกจักหน่อยแล้วค่อยมาตำแจ่วเอาไปกินเนาะ นี่ปรุงแจ่วใส่ต้มอึ่ง
ตำบักพริกดิบแล้วก็ใส่หอม แล้วก็น้ำปลาหยดลงมะนาวบีบใส่
จ้ะ เป็นตาแซ่บขนาดแจ่วใส่ต้ม
แจ่วจ้ำต้มอึ่งเด้
จ้ะ เนี่ยสุกแล้วจ้ะอึ่งของเฮาเนาะต้มอึ่งของเฮา นี่ ยายนำสิตัก ไปใส่ถ้วยละ โอ้มีแต่ตัวไข่ๆ จ้ะ ใส่ถ้วยเลย แซ่บๆเลยจ้ะ ใส่ผักหอมจ้ะ หอมๆเลย แซ่บๆเลยเนาะยายนำอึ่งไข่ ดับกลิ่นคาวจ้ะ มาเด้อกินต้มอึ่งนำกันเด้อ ไผก็ได้ต้มอึ่งไข่
น้ำลายออกก่อนเลย
<laughs> กินต้มอึ่งไข่จ้ะ
ผู้ที่ถ่ายคลิปก็น้ำลายออกก่อน
ยายนำอยากกินแฮง เนี่ย ไข่อึ่ง อึ่งไข่มีแต่ตัวไข่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
ตัวใหญ่ๆทั้งหมด
เนาะนี่นะดูนะไข่มันจ้ะ แซ่บๆฝนตกใหม่จ้ะ หอมขนาดเนาะยายนำ ดูนะ
ตัวใหญ่ๆอึ่งไข่แล้วนี่
จ้ะ ซิมเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่
ซีมมันก่อนเด้อ
แซ่บๆสุดยอดเลยจ้ะ
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> เนาะเดี๋ยวไปขึ้นไปกินต้มอึ่งนำกันเด้อจ้าไป จ้ะมาเด้อจ้าตัวนี้ เรียบร้อยแล้วมากินต้มอึ่งไข่นำกันจ้ะ แซ่บๆเลยมีแต่อึ่งแม่ไข่แซ่บๆเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวแพรกับยายนำก็สิขออนุญาตกินต้มอึ่งก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปการต้มอึ่งเด้อจ้าสวัสดีค่ะ